สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงบี้ก็ นะครับกำลังจะเอาปลานึ่งนะครับ ให้กับเจ้ามอมได้กินนะครับ วันนี้ตอนกลางวันนะครับแมงกะบี้ก็กินหัวปลานึ่งนะครับ ก็มันเหลือก็ให้เจ้ามอมด้วย แล้วก็เจ้ามอมก็จะได้กิน ปลานึ่งทั้งตัวนะครับ นี่เขารอแล้วนี่เขารอแล้ว เขารอเขารอนะครับ วันนี้ได้กินปลานะ จะบอกให้ ฮะวันนี้ได้กินดีนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ได้กินดี ได้กินดี ได้กินดี <coughs> นี่นะทุกคนครับ นี่คือปลานิลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา หัวปลานะครับ นี่ หัวปลาที่ผมกินเหลือนะครับ มันก็ยังมีเนื้อมีอะไรอยู่ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป <coughs> เอานะครับ เอาใบ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตรงใบสักก่อน โอเค <coughs> เดี๋ยวใจเย็น ปึ๊บ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เจ้ามอม ได้กินทีละอย่างก่อนนะครับ อันนี้เอาหัวปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวหัวปลาเสร็จก็ตามด้วยตัวนะครับ อีกตัวหนึ่ง ข้าไป ไปข้าไป ไม่ค่อยกินมอม เนื้อมันก็มีนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่มีนะ เนี่ยเนื้อก็มี เอา ดีแล้ว เดี๋ยวเนื้อมันไม่หลุดครับ ก้างมันใหญ่ อันนี้หลุดแล้ว มา อยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับมันมีเนื้ออยู่นะทุกคน นี่ไงเนื้อออกมาแล้ว นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ <coughs> ไปเอา นะครับ ปลานิลที่เหลือ นะครับ เราจะไปเอาปลานิลมานะทุกคน เมื่อกี้มันเป็น หัวปลาสวาย คือถ้าเป็นของคาวนะแมงวันมันได้กลิ่นนะครับทุกคน ถ้าทำปลาในแมงวันเยอะมาก อันนี้ผมก็จะล้างสไลด์อย่างดีเลย ก็มีเจ้าเสืออยู่ด้วยนะครับ ก็ผมก็แบ่งให้เจ้าเสืออยู่นะ แบ่งกันกิน เจ้าเสือ ก็มานั่งแทะอยู่นี่ เจ้ามอมอยู่นี่บอมก็ห่วงนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เปลี่ยนก่อน มา อันนี้ มาตรงนี้เร็ว อ้าว นี่กินเนื้อกินเนื้อกัน นี่ กินเนื้อ ค่อยๆกิน ครับมีเนื้ออยู่ ก็จะเอาไปให้เจ้าเสือ เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โห หมอมนี่เร็วๆนะใจเย็นนะหมอม ได้กินทั้งตัวนะ นี่ไงเดี๋ยวสิ เนี่ย เออเนี่ย ได้เนื้อ ไปไหนดมอะไรแล้วนี้ เอานี่นี่ ค่อยๆเคี้ยว โอเคนะครับ ผมก็จะเอาจาน ไปล้างนะครับ เสือก็ได้กิน แห้งแล้งทุกคน บรรยากาศ <coughs> หน้าหนาวแล้วก็ช่วงที่ จะเข้าสู่ฤดูร้อนอ่ะ มันแล้งครับ มันไม่มีความชุ่มชื่น เนี่ยครับ แห้งแล้ง นี่ผมก็จะล้าง ด้วยสไลด์ นะครับ ล้างด้วยสไลด์ ฮึบเปิดน้ำ ของมันคาวทุกคนต้องล้างให้ดีนะ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ